อาหารเป็นปัจจัยแรกสำคัญยิ่งสำหรับชีวิตมนุษย์ ทุกชาติทุกภาษาจึงมีวิธีการปรุงให้เหมาะสมกับรสนิยมสืบต่อกันมา
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราจะมาพบกับ Carry Food Truck กันอีกครั้งนะคะสำหรับร้านใหม่ของเราที่เราเนรมิตให้กับลูกค้าของเรานะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะออกแบบเป็นร้านอะไรนะคะลูกค้าสั่งมาเราจัดให้นะคะได้ทุกรูปแบบกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะรุ่งจะพาไปดูว่ารถคันนี้จากรถเปล่าๆนะคะถูกดัดแปลงออกมา ได้กี่แบบบ้างแล้วสามารถทำอะไรแบบไหนได้บ้างนะคะคนที่สนใจนะคะอยากจะออกแบบร้านค้าเนี่ยสามารถที่จะจำรีวิวตัวนี้ได้เลยว่าอ๋อในรถคันนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาได้บ้างนะคะเพื่อนำไปเป็นดีไซน์ในการออกแบบร้านค้าของตัวเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มันจะเป็นร้านที่เราเรียกกันว่าร้านขายผลไม้นะคะแต่ตัวนี้เขาจะมีลิขสิทธิ์นะคะมีแฟรนไชส์ของเขานั่นเองนะคะเราเรียกว่าเป็นร้านค้า เจ๊กรแอนน้องหลังนะคะ เรียกได้ว่าใครนำไปประกอบธุรกิจเนี่ยก็สามารถที่จะทำเงินได้ดีทีเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะรุ่งก็จะมาเสียงหวานๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเรามากับมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะสูตรเด็ดของแม่อู๊ดเจ้าเก่าตลาดไทยนั่นเองค่ะมาในนามของร้านเจ๊กรน้องหลังนั่นเองนะคะเจ้าแรกของนครสวรรค์นะคะวันนี้นะคะรุ่งก็จะมารีวิวนะคะอีกหนึ่งร้านค้านะคะที่เราได้ออกแบบให้กับคุณลูกค้านะคะที่ต้องการจะเปิดร้านเป็นร้านผลไม้นะคะแต่ว่าตัวไฮไลท์ของเขาเลยเนี่ยก็คือมะม่วงน้ำปลาหวานนั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำปลาหวานกุ้งนะคะน้ำพริกปลาหวานกะปิต่างๆนะคะล้วนแต่แบบรสชาติแบบแซ่บเด็ดดวงมากเลยนะคะต้องบอกเลยสำหรับเจ้านี้นะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะเริ่มจากตู้เลยนะคะตู้จะเป็น ตู้ปีกนกเปิดสามด้านนะคะแบบโชคอัพเซตตัวอัตโนมัตินะคะสำหรับตัวนี้นะคะลักษณะของตู้เขาจะสามารถเปิดได้ทั้งสามด้านนะคะเวลาดึงลงมาเนี่ย มันจะสะดวกสบายกับคนใช้งานนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาทำให้ดีไซน์ของรูปแบบ ตัวพื้นเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นหรือเราเรียกกันจริงๆแล้วก็เหมือนกันลื่นนะคะคุณลูกค้านะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นกันลื่นเป็นเขาเรียกว่าปูพื้นตีนเป็ดนะคะปูพื้นตีนเป็ดเนี่ยถ้าเป็นแบบปูพื้นตีนเป็ดตัวหน้าร้านตัวนี้จะถูกเปิด ใส่โชคนะคะแล้วก็ถูกเปิดออกอย่างนี้ได้นะคะก็คือทำให้ภายในของร้านค้าเราเนี่ยดูกว้างขึ้นนะคะโอเคนะคะจากนั้นนะคะเราเพิ่มอะไรเข้ามานะคะสำหรับตัวนี้เนื่องจากเป็น เคาน์เตอร์เป็นร้านค้าขายผลไม้นะคะเคาน์เตอร์ที่เราเลือกที่จะใช้ให้คุณลูกค้าเนี่ยเราไม่เลือกเคาน์เตอร์สูงนะคะก็คือเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตู้กระจกเนี่ยตั้งขึ้นอีกเพื่อโชว์ผลไม้นะคะตัวนี้เราจะทำขนาดสูงอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะความยาวนะคะตัวนี้ก็คือตามความยาวของกระบะท้ายรถแครี่ของเราเลยนะคะพร้อมนะคะเสริมใส่ตัว กันด้านหน้าเข้ามาฮะเพื่อให้เวลาเราติดกระจกนะคะปลอดภัยขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวลุงจะลองขึ้นให้ดูนะคะว่าเขาขึ้นร้านกันยังไงนะคะ นี่เลยนะคะง่ายๆนะคะ อึบอ่านี่เอง เราก็มาอยู่ในร้านอันโอโถงแล้วนะคะก็คือดูกว้างเหมือนเดิมนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเคาน์เตอร์สไลด์ก็ตามนะคะตัวนี้ก็คือเราจะมีพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเราใช้สำหรับการนั่งขายนะคะไม่ใช่ยืนขายนะคะอ่าจากนั้นนะคะนอกจากเคาน์เตอร์ที่เป็นรูปตัว L นะคะก็จะมีเป็นซิงค์ล้างนะคะตัวนี้ค่อนข้างจำเป็นเลยสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่เกี่ยวกับผลไม้นะคะไหนจะล้างผลไม้ไหนจะล้างอุปกรณ์นะคะตัวนี้ก็คือเรามีออกแบบมาสำหรับทำความสะอาด หรือว่าช่วยในเรื่องของให้สะดวกสบายมากขึ้นไม่ต้องแบบวิ่งลงไปล้างข้างล่างนะคะ แล้วก็พร้อมมี ปั๊มน้ำให้นะคะสำหรับด้านล่างนะคะ จากนั้นนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะช่องเก็บหัวเก๋งอ่าอันนี้แทบว่าจะมีทุกคันนะคะใช้คำนี้เลยดีกว่าว่ามีทุกคันจริงๆนะคะเอาไว้เก็บสัมภาระเก็บสิ่งของเก็บสต็อกสินค้าได้หมดเลยนะคะใครที่คิดว่าอยากจะเก็บของสำคัญไว้ก็เพิ่มในส่วนของกุญแจได้นะคะแล้วก็จะมีพัดลมให้นะคะพัดลมก็จะเหมาะนะคะไม่ดูแล้วคือเวลาที่เขาทำงานหรือว่าส่ายเนี่ยมันจะไม่กีดขวางนะก็พัดลมเนี่ยตัวก็คือเหมาะเจาะกับร้านค้านะคะตัวนี้เราติดตั้งเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ร้อนเนาะ ส่วน คัทเอาท์ไฟนะคะก็คือเราจะมีสายไฟให้ด้วยนะคะเวลาเราไปขายของตลาดนัดก็สามารถใช้ไฟอะไรได้ปกตินะคะแล้วก็สิ่งที่ทำให้ร้านค้าสวยงามมากๆเลยนะคะบอกไว้เลยว่าไฟ แอล อี ดี เนี่ยขาดไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรส่วนมากแล้วเนี่ยลูกค้าจะ request เป็นไฟแสงสีส้มนะคะเพราะจะทำให้สินค้าของเราดูสดดูใหม่นะคะอยู่เสมอนั่นเองนะคะแล้วก็เวลาลุงถ่ายรีวิวอย่างนี้เนี่ยสวยด้วยนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่สีพื้นเขานะคะสีพื้นเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะตัวนี้เนี่ยเราจะทำสีเป็นสีเขียวทั้งหมดรอบคันเลยนะคะซึ่งสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะได้สีแบบนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไรอยากออกแบบร้านแบบไหนนะคะหรือไปหาภาพมาได้เลยนะคะเรายินดีออกแบบแล้วก็ทำให้ลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งร้านค้าแล้วนะคะสำหรับ ร้านค้าเคลื่อนที่นะคะที่เราภูมิใจจะนำเสนอแล้วก็เป็นต้นแบบดีๆให้กับคุณคุณลูกค้าที่มองหาร้านค้าเคลื่อนที่อยู่นะคะ Carry Food Truck นะคะจากพวกเรานะคะ Suzuki สรุนนครสวรรค์นะคะพิกัดของเราอยู่ที่เขาเขียวนะคะตรงข้ามกับศาลกรมหลวงชุมพรนะคะหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าท่านเสด็จเตี่ยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เคยมาขอพรนะคะก็น่าจะเคยเห็นโชว์รูมของเรานะคะถ้ายังไงรุ่งขอฝากไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้า นะคะที่อยากจะสนใจเป็นรถรุ่นอื่นนะคะเป็นเก๋งขนาดเล็กหรืออาจจะเป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดย่อมเยา Suzuki มีตอบโจทย์นะคะถ้ายังไงขอฝาก Suzuki สรุณนครสวรรค์ไว้ด้วยนะคะในเรื่องของร้าน CARRY FOODTRUCK นะคะสนใจโทรหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ค่ะมีแอดมินรอรับสายคุณลูกค้าพร้อมให้ข้อมูลดีๆนะคะสำหรับวันนี้ ต้องรีบไปกินมะม่วงแล้วค่ะทนไม่ไหวแล้วรสชาติจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะยังไงขอฝากร้านค้าไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเชิญค่ะมะม่วงแม่อูสูตรเด็ดเจ้าเก่าค่ะมาเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ลูกค้าเชิญกันทางนี้เลยนะคะ มาแล้วนะคะ มะม่วงแม่อูสูตรเด็ดเจ้าเก่าเลยค่ะ มาค่ะมะม่วงสูตรเด็ดแม่อูเจ้าเก่าค่ะ มาเลยค่ะเชิญค่ะ ผิวมากค่ะ